ทีมงานบูมเด็กเซียนก็มีความสุขครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนนะ
ครับบูมเป็นไงบ้าง
ครับผม
เป็นไงบ้างครับฟอร์มการชกของน้อง
ก็ดีใจมากครับ <laughs> วันนี้ก็ ดีใจที่น้องทำได้ครับก็เกมการชกบนเวทีเขาทำได้ตามที่วางแผนมาคือเน้นศอกแล้วก็วันนี้ไม่ถอยมากครับเพราะว่าก็จะ ชกให้ทุกคนยอมรับครับชนะแพ้ชนะก็ต้องให้ทุกคนยอมรับ
ก่อนที่จะได้ศอกนั้นบูมคิดไหมว่าเกมจะจบแบบไม่ครบยก
ผมไม่คิดว่าจะไม่ครบยกครับแต่ผมคิดว่าวันนี้ยังไงเบียดไปแล้วเนี่ยร่างกายเราดีกว่าแน่ครับก็แล้วก็ขึ้นมาหมดยกสองเป็นรองด้วยก็ดีใจครับ
ตอน นั้นไปลองบอกน้องว่าไงบ้างครับ
ก็บอกว่าอาชีพ100,000แล้วก็ให้ออกไปเน้นศอกเลยครับ อย่าถอยเน้นศอกแล้วก็
แล้วออกไปยกสามน้องก็ทำได้จริงๆ
ใช่ครับเขาก็เดินทำแล้วก็อาศัยร่างกายดีใจมากครับเพราะว่าชื่อชั้นเราเป็นรอง
กระดูกการผ่านมวยเป็นรองเยอะเลยเห็นเขาบอกเขาแพ้แบบเมื่อกี้นี้เขา
ใช่ครับ
นอนไม่หลับอยากมีไฟสองครับ
อ๋อก็ยินดีครับเพราะว่า เราชนะมาก็ยินดีอยู่แล้วครับถ้าอยากจะแก้มือครับหรือว่า จะยังไงก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ขุนศึกเล็กก็ เขาก็กำลังมั่นใจครับน้อง
วันนี้ก็ทำสำเร็จนะครับมาที่ขุนศึกเล็ก
ใช่ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับน้อง
ดีใจมากครับอาทิตย์100,000ครับ
100,000คิดไหมว่าจะชนะน็อกได้
ผมไม่คิดว่าจะชนะน้องครับ แต่ว่าผมว่าเบียดไปเรื่อยร่างกายผมดีกว่า เพราะว่าในพี่เขาแบบไม่แข็งเลย
แล้ว
เพราะมันลื่นด้วยแล้วเขี่ยขาง่ายด้วย
ช่วงที่มันฝนมันเริ่มไปปล่อยตอนนั้นเรา
ก็หนักใจอยู่ครับ มันลื่นไม่อยากยกอะไรเลยครับ พอยกไปนี่ลื่นเลย
คือต้องระวัง
น้ำเตะก็ไม่มีน้ำหนักไม่มีอะไร ต้องใช้ส่วนบนครับ
ออกไปเนี่ยตอนนั้น
ตั้งใจครับ
เรามั่นใจ
ผมแบบทำบ่อยแล้วนะ แล้วแบบเวลาโอ้
น็อกมา
ใช่ครับ โอกาสมาด้วยครับ
น็อกมากี่คนแล้วกี่ศอก
ก็เยอะอยู่ครับ
เรือ
วันนี้ทำสำเร็จทีมงานนี่ดีใจกันโอ้โหสะใจกันเลย
ก็โดนเต็ม
มีไหมในใจอยากเจอใครมีไหม
แล้วยังครับ
ก็แล้วแต่
แล้วแต่จัดมาได้เลยครับ ก็พร้อมเจอทุกตัว
พิกัดเท่าไหร่ที่ดีที่สุด
113 14ครับ
134
ครับ
ก็ต่ำสุดต้อง113แล้วเพราะว่ากำลังโต
โต ลดประมาณ6 โลได้ครับ
แล้วตอนนี้เรามีแชมป์ยัง
มีครับ
แชมป์ออมน้อย
แชมป์ อ้อมน้อย118ครับ
น้อย
กี่ไฟต์แล้วครับน้องที่เรายังไม่แพ้
31ไฟครับ
31ไฟต์
ไฟไม่มีแพ้เลยเหรอ
ครับ ไม่แพ้ครับ
โอ้เหลือเชื่อ
ยอด
อ่ะฝากพี่น้องชาวกระนวนขอนแก่นหน่อยเอา
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ วันนี้ทำ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เป็นกำลังใจให้ผมวันนี้ให้ได้แล้วครับ
ครับผมบุ้มฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามหน่อยครับ
ครับผมก็ฝากเชียร์ขุนศึกเล็กนะครับขุนศึกเล็กขุนศึกน้อยยูฟ่าคุณเชียร์แล้วก็เด็กๆคนอื่นๆด้วยนะครับในค่ายก็พยายามจะทำทุกไฟต์ออกมาให้ดีที่สุดนะครับ อาจจะ มีแพ้บ้างเสมอบ้าง แต่ว่าพวกเราก็เต็มที่ทุกไฟต์ครับในการออกไปชกแต่ละครั้งครับก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับสู้เต็มที่ครับ
ครับผมนี่ก็ยินดีด้วยครับผมน้องครับผมครับ